ถ้าให้พูดกันตามตรงการย้ายมาอยู่ต่างแดนแบบนี้ที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านเมืองของเรา ความสุขและความอบอุ่นที่มีนอกเหนือจากครอบครัวสามีแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นคนไทยด้วยกันเองนี่แหละค่ะ ฤดูร้อนของที่นี่จะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายน และแน่นอนว่าตอนนี้หน้าร้อนของที่นี่ก็ใกล้จะหมดลงอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และจะเข้าสู่ฤดูหนาวในเดือนธันวาคมค่ะ เวลาเดินผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่แป๊บๆก็จะหมดปีแล้วนะคะ วันนี้พวกเราก็เลยนัดกันมา picnic ริมทะเลเพื่อส่งท้ายหน้าร้อนกันหน่อยค่ะ ปกติแล้ววันอาทิตย์ก็จะเป็นวันครอบครัวนะคะ แต่ด้วยความที่จันทร์ถึงศุกร์อะอิงไม่สามารถออกไปไหนมาไหนด้วยตัวเองได้ค่ะ อิงกับเพื่อนๆอยู่ค่อนข้างไกลกันนะคะ ทุกคน พอมีลูกแล้วมันไม่ค่อยสะดวกในการเดินทางจริงๆค่ะ ต้องรอเป็นวันหยุดสามี ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ถึงจะออกไปเจอเพื่อนๆได้ค่ะ และนี่ก็คือพี่จีจี้เจ้าถิ่นนะคะ ซิ่งรถนำทางไปเลยค่ะ บ้านพี่จีจี้อยู่ใกล้ทะเลมากๆเลยนะคะ ทุกคน ขับรถแค่ประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ มาถึงหน้าหาดพวกเราก็มาแวะเช่าร่มกันก่อน ราคาเช่าร่ม 2 อันอยู่ที่ 450 ตุรกีลีรา หรือประมาณ 360 บาท เหล่าพ่อบ้านมาส่งแม่บ้านกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลากลับพ่อบ้านก็จะมารับพวกเรากันอีกทีนึงค่ะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ แล้วก็มีลมค่อนข้างเย็นสบาย สามารถนั่งกันได้อย่างชิลๆเลยค่ะ พวกเราก็ทำอาหารมาแจมกันคนละอย่างสองอย่าง แล้วก็เอาผัก เอาผลไม้ เอาเครื่องดื่มต่างๆมาด้วยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารทั้งหมดของพวกเราในวันนี้นะคะ มีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะ มียำไก่ยอ ไก่ย่าง ทอดมัน ป่นปลาร้า แจ่วปลาร้า หนังไก่ทอด ลาบเป็ด ต้มแซ่บไก่ ผักต้ม ไข่ต้ม ข้าวเหนียวเยอะแยะเลยค่ะ ลูกสาวอิงได้กินข้าวเหนียวเป็นครั้งแรกนะคะ นางติดใจมากทุกคน จ้วงเอาจ้วงเอาแบบนี้เลยค่ะ แล้วนางก็กินเยอะมากๆเลยด้วยนะคะ อิงได้เห็นดราม่าคนไทยในต่างแดนผ่านๆตาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเหยียดกันเอง นินทากัน อิจฉาริษยากัน ชิงดีชิงเด่นกัน ฉันมีนู่นเธอมีนี่ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วส่วนตัวอิงรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่คนไทยในต่างประเทศนะคะ ลักษณะนิสัยของแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไป คนเราเกิดมาร้อยพ่อพันแม่ไม่มีทางที่จะมีลักษณะนิสัยเดียวกัน หรือว่าคิดเห็นตรงกันอย่างแน่นอนนะคะ การคบเพื่อนส่วนตัวอิงมองว่ามันอยู่ที่เคมีเรานะคะ ว่าเคมีเราตรงกับคนแบบไหน เราคบคนแบบไหนแล้วเราสบายใจเราก็คบกับคนนั้นไปค่ะ ขนาดเราอยู่ในโรงเรียนอยู่ในมหาลัยหรือว่าอยู่ในวัยทำงาน เราก็ยังมีเพื่อนแยกออกไปเป็นกลุ่มๆเลยค่ะ ในคนหนึ่งคนมีทั้งข้อดีและข้อเสียไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% ทุกรุ่นทุกวัยสามารถคบหากันได้หมดหากเราสบายใจและมองเห็นข้อดีของกันและกันค่ะ แต่หากได้มีโอกาสรู้จักกันแล้วและรู้สึกเคมีไม่ตรงกันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เราก็แค่ถอยหลังกลับมา แล้วเหลือไว้แค่เพียงความทรงจำที่มีให้กันแค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วอิงรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟน หรือว่าเป็นครอบครัวก็ตาม สิ่งที่เราต้องการที่สุดในความสัมพันธ์นั้นก็คือความสบายใจค่ะ และปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าการย้ายมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างแดนแบบนี้ หากไม่มีเพื่อนไม่มีพี่คนไทยที่รู้จักมันคงจะเหงามากๆเลยล่ะค่ะ เดือนหนึ่งได้เจอกันครั้งสองครั้งได้ทานอาหารไทยอร่อยๆรสชาติที่คุ้นเคย ได้นั่งกินกันไปพูดคุยกันไป มันก็ช่วยให้เราคลายความคิดถึงประเทศไทยไปได้บ้างนะคะ เรานั่งเล่นกันตั้งแต่บ่าย 2จนถึงประมาณ 1 ทุ่มเหล่าพ่อบ้านก็มารับค่ะ เก็บคงเก็บของเอาร่มไปคืนก็ถึงเวลาแยกย้ายกันกลับบ้าน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้นัดเจอกันอีกนะคะ ทุกคนนัดกันแต่ละทียากมาก ด้วยภาระหน้าที่และความสะดวกของแต่ละคนนัดล่มนัดล่มก็มีค่ะ เจอกันวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้นัดเจอกันอีก แต่พวกเราก็พยายามนัดเจอกันอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งค่ะ วันนี้อิงก็เก็บเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆของชีวิตในต่างแดนมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกัน หากใครผ่านไปผ่านมาได้เห็นคลิปของอิง ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันด้วยนะคะ